สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทำการทำ ชุดแยกชิ้นงานอย่างง่ายนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะแยกชิ้นงานออกเป็น 2 ลักษณะนะครับ โดยจากโปรแกรม Factory เนี่ยนะครับ ก็อาจารย์จะ เลือกให้แยกนะครับ กล่อง 2 ขนาดแล้วกันนะครับ ก็คือ M ไซส์ M นะครับกับไซส์ L นะครับไซส์ M กับ L ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาสายพานออกมาก่อนนะครับ ทิศทางมันจะไปทางนี้เนาะเดี๋ยวให้ หมุนสักหน่อยนะครับ กด Y นะครับ ให้วิ่งมาทางนี้นะครับ สายพานสัก2ชุด 2 เมตรอันหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าชิ้นงานที่อาจารย์จะเอามาเนี่ยก็คือ ไซส์ M กับ L เนาะ กด V นะครับ ให้มัน มาวางตรงนี้ปึ๊บ อันนี้ไซส์ M นะครับไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าชิ้นงาน 2 ลักษณะของ 2 ไซส์เนี่ยนะครับ จะต่างกันตรงความสูงนะครับ อย่างชัดเจนเลย นะครับอันนี้เราจะแยกง่ายละ นะครับ แยกง่าย เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะให้จ่ายชิ้นงาน 2 ไซส์นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำตัวแยกว่าจะเป็นกล่องไซส์ M หรือไซส์ L นะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับ ก็เดี๋ยวทำจุดปล่อยชิ้นงานก่อน นะครับ emitter นะครับ วางให้พอดีกับสายพานนะครับ แล้วก็เซต นะครับให้ จ่าย ไม่ต้องจ่ายพาเลตออกมา แล้วก็ part ที่ออกเนี่ยก็เป็นไซส์ M กับไซส์ L นะครับ ก็กำหนดไปเลยว่าให้ออกทุก 2 วินะครับ ลอง force ดูนะครับ เราจะจ่ายชิ้นงานออกมา 2 ไซส์นะครับ M กับ L random ออกมา โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะมาแยกครับนะจะมาแยกไซส์ ก็ เดี๋ยวทำจุดแยกบริเวณนี้นะครับ ให้มัน มีสไลด์ นะครับลงมา ต่อบริเวณนี้นะครับ กด V ไปให้พอดี ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ ใช้ ตัว ที่เรายังไม่ได้ใช้ครั้งก่อนนะครับ ใช้ pivot arm นะครับ มาติดตั้ง ตั้งลงไปนะครับ มาดูหน่อยปึ๊บ ระยะน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลอง test sim ดูเราก็จะรู้นะครับว่ามันได้ไหม ลอง run ดูนะครับ Dock or tag แล้วก็ลอง force นะครับ คราวนี้ไอ้แขนเนี่ยนะครับ เวลาสั่งเราก็ต้อง สั่งให้มันขยับอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องสั่งให้สายพานเคลื่อนไปหน้าด้วย เพื่อ ให้มันเขาเรียกว่า ขับให้กล่องนะครับ เบี่ยงทิศทางออกมานะครับ มีการ turn แล้วก็ ปล่อยไป อยากคัดแยกก็ on อันนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าอันเนี้ยตัว turn เนี่ยนะครับ เราต้องเอาไว้ on อาจารย์ตั้งชื่อสั้นๆนะครับ เป็น arm turn แล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็ ตัวนี้ก็ เป็น arm drive นะครับ test ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย ต่อไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเช็คขนาดได้ละ ในการเช็คขนาดเนี่ย ใช้คำว่า <laughs> ต้องใช้คำว่าเราสามารถคัดแยกขนาดได้ละนะครับ โดยการโอเค เดี๋ยวถ้าเป็นไซส์หนึ่งให้เราลงตรงนี้เนาะ ส่วนอีกไซส์หนึ่งก็ให้มาลงที่ปลายทาง เดี๋ยวถาดปลายทางมาลง โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้2ไซส์นะครับ เอา emit ไว้ remove object ออกไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ดูไม่รก โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลอง รันดูสักรอบหนึ่ง สมมติว่าเป็น เราให้ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ลงบริเวณนี้นะครับ ก็ ปลายทางเนาะ รอกล่องกว้างรอกล่องสูงออกมานะครับ กล่องสูง กล่องสูงมาปุ๊บ บัตร ลง นะครับ สูง ประมาณนี้ครับ เราจะทำประมาณนี้ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องติดเซ็นเซอร์ครับ คราวนี้ขนาดของเซ็นเซอร์ละว่าเราจะติดยังไงนะครับ ในที่นี้อาจารย์ก็จะใช้เซ็นเซอร์พื้นฐานนะครับ ก็คือตัว diffuse sensor นะครับ เป็นตัวเช็ค วัตถุ นะครับ บริเวณจุดนี้แหละ นะครับ บริเวณจุดนี้ก็ เดี๋ยวเอามันขึ้นมา ปึ๊บ ก็อาจารย์จะติดตั้งนะครับ บริเวณ จุด ที่ ระดับต่ำตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คว่ามีกล่องมานะเพื่อเช็คว่ามีกล่องมา แล้วก็ ถามว่าแบบนึงนะ จริงๆเช็คที่ระดับความสูงเลยก็ได้นะครับ เช็คกล่อง V นะครับ ความสูงขนาดนี้ นะครับก็ที่ความสูงขนาดนี้ แล้วก็ลองปล่อยกล่องมาดูก่อนนะครับ ว่าเจอไหมนะครับ น่าจะสูงไปนะครับ เดี๋ยวลดระดับลงมาหน่อย หลักๆคือให้เจอกล่องสูงไม่เจอกล่องเตี้ยนะครับ กล่องเตี้ยไม่เจอนะครับ กล่องสูงเจออย่างนี้โอเคอยู่ครับ พอเจอเซ็นเซอร์ตัวนี้ปุ๊บก็ให้ สับมาทางนี้นะครับ ถ้าไม่เจอก็ให้ปล่อยไหลไป นะครับ โอเคครับ คราวนี้ก็ใกล้ความจริงละ เพราะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าถ้าเกิดเซ็นเซอร์นี้เจอเนี่ยนะครับ เราก็ ขับให้แขนเนี่ยนะครับสวิงมาฝั่งนี้ แล้วชิ้นงานตกลงมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อาจารย์จะใช้ตัว Control IO นะครับ เป็นตัวสาธิตให้พวกเราดูนะครับ Control IO นี่ Control IO นะครับ ก็เอา สวิตช์มาสักตัวหนึ่งก่อน สวิตช์จำลองนะครับ แล้วตัวที่เราจะต้องสั่ง run นะ ก็จะมี ตระกูล belt ทั้งหมดเนาะ สั่งให้วิ่ง นะครับ belt ทั้งหมด แล้วก็ตัว emit นะครับ จากชิ้นงาน แล้วก็ ตัวที่เป็น removal ทั้งหมด ตัวเคลียร์พื้นที่นะครับ ลากใส่ไป นะครับ ถัดมา พอสตาร์ตตัวนี้ปุ๊บ สายพาน run นะครับ เริ่มจ่ายชิ้นงานเริ่ม แล้วก็เริ่มการเอาชิ้นงานออกเนาะ ขั้นตอนต่อไป นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เซ็นเซอร์ตัวนี้เจอนะครับ แล้วสั่งให้แขนสวิง นะครับ เดี๋ยวเรา ให้เซ็นเซอร์เจอนะครับ เซ็นเซอร์ก็คือ tag ของ diffuse sensor นะครับ 0 ก็คือตัวนี้นะครับ พอเจอปุ๊บสั่งให้แขนสวิง คราวนี้มันก็ต้องสวิงค้างไว้ คราวนี้เราต้องใช้ memory ละนะครับ ก็ถึงจะต้องใช้ส่วนที่เป็น จริงๆเป็น logic ก็ได้นะครับ เดี๋ยว เป็น ตัว set reset เนี่ย set reset เราพอถ้าเกิดมันเจอปุ๊บนะครับ เราจะให้มันมา set ตัว output ก็คือ set ตัว arm นี่แหละ นะครับ เจอให้เซตเลย เจอให้เซต ก็สั่งให้ arm drive arm turn ถ้าเจอนะ สั่งให้ arm drive แล้วก็ให้ arm turn ด้วย นะครับ ปึ๊บ อ่ะลองรันดูนะครับ start โอเค ชิ้นงานก็จะเริ่ม จ่ายออกมานะครับ ถ้าเป็นชิ้นงานใหญ่เซ็นเซอร์บนเจอครับสั่งปุ๊บ โอเคเลย นะครับ โอเคแสดงว่าคัดแยกได้แหละ นะครับ คัดแยกได้ คราวนี้ จะเห็นว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าไอตัวแขนเนี่ยนะครับมันไม่วิ่งกลับ นะเพราะนั้นเราก็ต้องมีการติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเติมนิดนึงเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้แขนวิ่งกลับไปได้แล้ว คราวนี้การที่แขนจะวิ่งกลับไปได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำได้อย่างเช่นเราอาจจะติดตั้งเซ็นเซอร์บริเวณนี้เพื่อเช็คว่ามีชิ้นงานมาแหละนะครับแต่ว่าไอตัวเซ็นเซอร์ตัวบนน่ะมันไม่เจอก็แสดงว่าเป็นเซ็นเซอร์ชิ้นล่างนะครับก็ให้มันวิ่งอย่างเช่นเดี๋ยวอาจารย์ติดตั้งตัวนี้เพิ่มไปอีกตัวนึงนะครับ V นะครับเพื่อ เช็ค กล่องปกติ นะครับ ในเช็คกล่องปกติเพราะนั้นถ้าเกิดกล่องปกติเจอเนี่ยก็คือแขนเนี่ยกลับไปที่เดิมแต่ถ้าเกิดว่ากล่องปกติ ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวบนเจอเนี่ยนะครับตัวบนเจอเนี่ยแขนมันก็จะเขาเรียกว่า ปัดมาทางนี้ คราวนี้การทำแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีผลเสียตรงที่ว่าในการทำ logic เนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำยาก นะมันอาจจะทำยากเพราะว่ามันจะต้องใช้การตัดสินใจร่วมกัน2ตัวนะครับอย่างเช่น เจอ2อันต้องเปลี่ยนเป็นเจอ2อัน นะครับให้ แขนเนี่ยปัดมาทางนี้ เจออันล่างอันเดียวนะครับให้แขนปัดไปที่เดิม นะครับอันนี้คือลักษณะของการติดตั้งแบบ2อันแต่หรืออีกวิธีหนึ่งครับมาติดตั้งตรงจุดนี้ก็ได้จุดที่กล่องร่วงลงมานะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองทำให้ดูนะครับ จุดที่กล่องร่วงนะครับ เนี่ยจุดบริเวณนี้นะครับ เวลาที่กล่องร่วงมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะให้ แขนเนี่ยกลับไปที่เดิม อย่างนี้ก็ได้ครับ นะพอชิ้นงานร่วงปุ๊บแขนก็กลับไป reset ที่เดิม พอชิ้นงานมาถ้าเป็นกล่องใหญ่แขนก็ปัดกลับมานะครับ อย่างนี้ก็จะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ทำอาวิธีนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจน เพราะว่าน่าจะเป็นพื้นฐาน เพราะเราแค่เพิ่มเซ็นเซอร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ย diffuse sensor 1เนี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้อาจารย์เป็น กล่องที่มัน ออกนะครับ เป็น ไซส์ L นะครับ L box L box X L box ออกไปเลยนะฮะ L box exit L box บริเวณทางออกนะครับ นะส่วนอันนี้มันคือ L box file นะครับนี่เป็น L box file เจอ L box แล้วสั่งมาเสร็จปุ๊บ L box ออกไป นะครับแขนกลับไปที่เดิมเพราะนั้นก็จะเพิ่มแค่ เอา L box exit นะครับมา reset ตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าทำงานได้ไหม เจอปุ๊บก็วิ่งกลับครับโอ้โอเคแล้วครับ ใช้เซ็นเซอร์แค่2ตัวเองนะครับพอแค่นี้เราก็สามารถที่จะ คัดแยก ตัวชิ้นงานได้แล้วครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เป็นการ ทดสอบสถานีนะครับ การแยกชิ้นงาน 2 ขนาดนะครับ โดยใช้ตัว Control IO นะครับ ทดสอบระบบนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราจะมาลองใช้PLC นะครับ Sim Control สถานีนี้กันครับ สวัสดีครับ